ข่าวด่วนเกิดเหตุจักรยานพุ่งชนเสาไฟฟ้าและนี่คือพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
เรื่องเป็นไงอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
เห็นครับ
เรื่องเป็นไง
รถตีกาชนเสาไฟฟ้าครับ
ชนเสาไฟฟ้า
ครับ
ก็คือพอชนแล้วรถหักหลบใครหรือเปล่าหรือใครตัดหน้า
ไม่หักหลบครับไม่หักหลบครับ
เอาขับไปชนเอง
ครับมันสะบัดครับสะบัดตีลังกาชนเสาไฟฟ้าครับ
ตอนตีลังกาไปกี่ตีกี่ตลบ
สองตลบครับ
มีโดนคนโดนอะไรบ้างหรือว่าโดนเสาไฟฟ้าอย่างเดียว
โดนเสาไฟฟ้าอย่างเดียวครับ
น้องอยู่ในเหตุการณ์เลยป่ะ
เหตุการณ์ครับ
เห็นกับตาเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วมีผู้บาดเจ็บไหม
ไม่มี
ไม่มี
แล้ว
ไม่มีตัดหน้าครับ
แล้วมันสะบัดได้ยังไงอ่ะ
มันสะบัดสะบัดเฉียวหน้าผมไปนิดเดียวผมซื้อแข็งอยู่
อ๋อ
ครับ
มึงหลอนมะเนี่ย
ผมไม่ได้หลอกครับไม่ได้เล่นยาอะไรเลย
แล้วทำไมตาดำไปหมดตาเหลือกไปหมดเป็นอะไร
ผมไม่ได้นอนครับผมอ่านหนังสือสอบครับ
เรื่องนี้จะจบลงยังไงวันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มที่สน.ก็มาดิครับ
นี่มึงจะสอบเอาอะไรเนี่ย
เอาวุธครับไปสมัครงานครับ
มึงจะไปทำงานอะไร
ผมทำงานเป็นตำรวจครับเป็นตำรวจครับ